สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา แชร์ความรู้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับที่ กำลังหัด อยากจะ ถอดปั๊มคอมเร็วมา ทำมา modify หรือว่านะครับผมมาเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นะครับผม ก็คือเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่นะครับผมเปลี่ยนเองนะครับผมโดยที่ ตัวเราเองยังไม่เคยถอดปั๊มคอมมอนเรลมาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะขอพูดในรถที่เป็นปั๊มคอมมอนเรลนะครับที่เป็น Isuzu D-Max นะครับผม ก็นะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ อยากลองถอดด้วยตัวเองนะครับผมแนะนำว่านะครับผม ถ้าเราไม่เคยถอดนะครับหรือเราไม่เคยทำอะไรใด ๆ เลยนะครับ แล้วเรา เพิ่งจะมาเริ่มทำการหัดถอดนะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ไม่แนะนำ นะครับต้องมีช่างที่ เขาเคย ทำเขาเคย มีประสบการณ์เกี่ยวกับการถอดการติดตั้งแล้วก็การไล่ระบบน้ำมันมาก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับรถ ของพี่นะครับผมอาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเป็นอาทิตย์ก็อาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับถ้าเรา ไม่รู้นะครับจังหวะหรือนะครับผม หรือนะครับผมอุปกรณ์เครื่องมือของเราไม่มีไม่ครบนะครับอย่างเช่นนะครับแบตเตอรี่อย่างน้อยต้อง2ลูกนะครับผมแล้วก็เครื่องชาร์จนะครับผมแล้วก็ ตัวจัมเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ตัว jump start นะครับผมในกรณีนี้นะครับผมเราต้องมีนะครับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมอย่างน้อยนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ สตาร์ทรอบแรกนะครับยังไงแบตเตอรี่ก็ต้องหมดอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นนะครับแนะนำนะครับว่า อย่างน้อยต้องมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก่อนที่เราจะถอดปั๊มคอมมันเร็วนะครับอย่างน้อยต้องมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมถ้าไม่มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อย่าไปถอดนะครับผมเพราะว่าถอดไปยังไงแบตเตอรี่ก็หมดนะครับผมเพราะว่าสตาร์ท10 ครั้งยังไงก็ไม่ติดนะครับผมลองมาหมดแล้วนะครับอันนี้ผมก็เลย จะมาขอแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ พี่ๆคนไหนที่ไม่เคยถอดปั๊มคอมมันเร็วเองนะครับที่กำลังหัดจะ ทำการหัดถอดปั๊มคอมมันเร็วหรืออะไรต่างๆนานาก็ให้ดูคลิปนี้นะครับผมก็มาแชร์ ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ พี่ๆได้ฟังได้ดูกันนะครับว่า ปัญหาที่ต้องเจอนะครับก็คือ1นะครับผม รถยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมเป็นวันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ2วันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าปั๊มนะครับยังสร้างแรงดันไม่ได้นะครับผมในกรณีที่เรานะครับถอดออกไปแล้วนะครับผม แน่นอนนะครับผมว่าในระบบปั๊มความเร็วนะครับมันมีอากาศเข้าไปนะครับผมฉะนั้นนะครับผม ขั้นตอนการไล่นะครับผมอันนี้จะสำคัญที่สุดนะครับผมเกี่ยวกับการไล่ระบบน้ำมันนะครับผมไล่ยังไงให้ รถติดง่ายรถติดเร็วนะครับถึงทำให้รถ ทำให้ปั๊มนะครับสร้างแรงดันได้เร็วนะครับผมถ้าปั๊มสร้างแรงดันได้เร็วนะครับผมก็รถก็จะติดง่ายนะครับผมแต่ถ้าปั๊มนะครับสร้างแรงดันไม่ได้เลยนะครับ สตาร์ท แบตหมดไป 3-4 ลูกก็ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ ก็ ตามที่ผมเคยถอดมานะครับใส่ บ่อยใส่ทำถอดปั๊มไม่ว่าจะทำไฟปั๊มหรือเปลี่ยนฟีดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็หลังจากที่ผมเคยถอดเคยทำมานะครับหลายๆรอบหลายๆครั้งนะครับผมก็ได้รู้นะครับว่า ปั๊มคอมมอนเรลนะครับผม สตาร์ทในอย่างน้อยนะครับผม4 ชั่วโมงนะครับก็คือสตาร์ทตลอดเลยนะครับผม ก็คือสตาร์ทนะครับก็คือไล่น้ำมันนะครับไล่น้ำมันแล้วก็สตาร์ทลากยาวๆเลยนะครับผมไม่ใช่สตาร์ทเช็คเช็คเช็คแล้วบิดกุญแจปิดไม่ใช่นะครับผมสตาร์ทคือสตาร์ทลากยาวนะครับผมก็ ถ้าไดสตาร์ทไม่ดีนะครับผมถ้าไดสตาร์ทไม่ดีก็ ถ้าไดสตาร์ทไม่ดีไดสตาร์ทไม่มีแรงนะครับก็จบเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่า จบเลยนะครับ1นะครับไดสตาร์ทต้องแรงนะครับ2แบตเตอรี่ต้อง สตาร์ทได้หลายๆรอบนะครับผมถ้าสตาร์ท4รอบ3-4รอบแล้วแบตหมดเรียบร้อยเลยนะครับผม มันสำคัญนะครับถอดปั๊มความเร็วไม่ใช่ว่าเห็นเขาถอดแล้วลงให้ดูเช็ค test อย่างงู้นอย่างงี้นะครับแล้วไปหัดทำตามเขานะครับไม่แนะนำนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมานะครับ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังให้รู้นะครับว่า ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยบอกนะครับว่า test ปั๊มคอมมันเร็วนะครับที่แรงๆแรงๆแล้วเวลาเอามาใส่นะครับผม ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการไล่ระบบน้ำมันนี่สำคัญนะครับผมจะบอกให้นะครับผม ผิดพลาดไปจุดเดียวนะครับรถยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมเนี่ยนะครับ น้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มนะครับยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ ถอดเป็นว่าเล่นนะครับไม่ใช่ว่าถอดแค่ครั้งเดียว มาแชร์มาอะไรไม่ใช่นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปผมนะครับจะรู้นะครับว่าผมไม่ได้ถอดแค่ครั้งเดียวนะครับผมถอดเยอะนะครับผมเพราะว่าปั๊มผมนะครับมี2ลูกนะครับมี2ลูกนะครับปั๊ม 3,000 ปั๊ม 3,000 นอกนะครับแล้วก็ปั๊ม 2,500 เดิมแล้วก็จะ ซื้อมาอีกนะครับซื้อมาอีก นะครับซื้อมาอีกมาเก็บมาสำรองไว้นะครับผมก็จะเป็นปั๊ม 3,000 และปั๊ม 2,500 เดิมนะครับผม ก็มาสำรองไว้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนรถที่มีอาการ คิดว่า ปั๊มความเร็ว ที่จริงนะครับผม ปั๊มความเร็วนะครับผมถ้าเสื้อไม่แตกนะครับถ้าเสื้อไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไรนะครับก็คือรถเป็นรถเดิมๆนะครับผม ถ้าเป็นรถเดิมๆครับเสื้อ ไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไรนะครับนอกจาก รถที่ modify นะครับแรงๆถึงจะ มีอาการแบบนั้นนะครับผมแต่สำหรับรถที่เดิมๆนะครับผมส่วนมากเขาจะเปลี่ยนหนึ่งนะครับฟีดนะครับฟีดก็คือตรงนี้นะครับนี่ หนึ่งเขาจะเปลี่ยนตรงนี้ก็คือฟีดนะครับผมฟีดตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนบนรถได้เลยนะครับไม่ต้องถอด ปั๊มความเร็วตัวในตัวนี้ไม่ต้องถอดตัวปั๊มความเร็วตัวนี้ออกมานะครับก็คือถอดแค่แป๊บนะครับถอดแค่แป๊บตัวนี้แล้วก็ รางความเร็วไม่ได้ถอดนะครับรางความเร็วไม่ได้ถอดนะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนเฉพาะฟีดนะครับเปลี่ยนเฉพาะฟีดนะครับก็ จะถอด เฉพาะ จุดนี้นะครับก็คือ แป๊บตัวนี้แล้วก็สายน้ำมันนะครับพวก SCV นะครับต้องถอดเวลาเราถอดน็อตนะครับมันจะได้ถอดง่ายนะครับผม แต่ถ้าเราเปลี่ยนฝาเฮดปั๊มนะครับผม ถ้าเปลี่ยนฝาเฮดปั๊มนะครับ มันต้องถอดนะครับผม เคยลองดูนะครับว่าเปลี่ยน ผมเคยมองดูแล้วก็ สังเกตดูนะครับถ้าเปลี่ยนเฉพาะฝาเฮดปั๊มนะครับต้องถอดปั๊มนะครับผมแต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะฟีดตัวนี้ เนี่ยเปลี่ยนเฉพาะฟีดตรงนี้หรือโรเตอร์นะครับเปลี่ยนเฉพาะโรเตอร์นะครับผม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดปั๊มความเร็วออกมาทั้งลูกนะครับ แต่ถ้าเรา คิดจะเปลี่ยนฝาเฮดปั๊มนะครับยังไงก็ต้องถอดนะครับนี่ ตัวนี้คือฝาเฮดปั๊มบนนะครับก็จะมีฝาเฮดปั๊มล่างนะครับผม ก็ตอนใส่นะครับถ้าเราถอดประกอบเองนะครับก็ให้ดูด้วยนะครับตอนเราถอดออกมานะครับให้ถ่ายรูปไว้นะครับว่า เขาใส่มายังไงนะครับฝาเฮดปั๊มบนฝาเฮดปั๊มล่างนะครับถ้าใส่ไม่ถูกนะครับผมก็ แรงดันก็ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ ข้อมูลดีๆให้ฟังนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ไม่เคยถอดปั๊มคอมมันเร็วเองนะครับแล้วกำลัง ถอดหัดประกอบอะไรต่างๆนานานะครับก็ให้ดูคลิปนี้ไว้นะครับผมให้ พิจารณา คลิปนี้ไว้ในใจด้วยครับผมว่า สิ่งที่ผมพูดมานะครับมันเป็นจริงไหมนะครับผมมันเป็นจริงไหมนะครับก็อันนี้คือผม ทำการเจอมานะครับบางทีนะครับแป๊บเนี่ยตรงนี้นะครับมันแน่นถอดไม่ออก นะครับผมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเราก็ต้องมีให้ครบนะครับอย่างของผมก็ มีครบหมดแล้วนะครับมีครบหมดแล้วนะครับ ก็ ถอดนะครับก็ถ้ามีบล็อกไร้สายนะครับสว่านไร้สายนะครับ ก็จะดีนะครับ มันก็จะช่วยให้งานของเรานะครับ เร็วขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น อย่างพวกนี้นะครับ ก็ใช้บล็อกสว่านไร้สายยิงออกเลยนะครับ ถ้ามันแน่นมากๆ ก็ เคยเจอนะครับแป๊บไอ้น็อตน้ำมันตรงนี้นะครับนี่น็อตน้ำมัน ไหลกลับจากปั๊มนะครับ ไปหาเนี่ยนะครับ ไปหาเนี่ยท้ายรางตรงนี้นะครับ ก็คือมันถอดไม่ออกเลยนะครับ ผมมีรถคันหนึ่งนะครับ ที่ให้ผมมาทำให้แต่ผมไม่กล้าถอดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันงานจะงานเข้านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า น็อตมันถอดไม่ออกนะครับ แล้ว น็อตเนี่ยน้ำมันไหลกลับตัวเนี้ยมันไม่ใช่น็อตตันนะครับ มันเป็นน็อตที่มีรูนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขาดนะครับ มีสูงมากนะครับ ผมก็เลยไม่ทำนะครับ ก็ถ้าทำยังไงก็ต้องถอดปั๊มเนี่ย ทั้งลูกเนี้ยออกมานะครับผมยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้วนะครับ ผม เพราะว่านะครับมันไม่ออกเลยจริง ๆนะครับ วันนั้นทำแล้วไม่ออกนะครับ ก็เลย ไม่กล้าทำนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดอู่นะครับ แต่ถ้าเราเปิดอู่เป็นของเราก็คือ เราอยู่กับอู่อยู่ตลอดนะครับ มันมีเวลาทำอยู่แล้ว แต่อันนี้คือผมมีงานหลักอยู่นะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผม แต่ถ้าไม่รีบนะครับ ก็ อย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์นะครับ ผม ทำปั๊มนะครับ อย่างน้อยต้องเป็นอาทิตย์นะครับ ผม ถ้าแบบว่า มือใหม่นะครับ แต่ถ้าสำหรับอาจารย์แล้วก็อาจจะเร็วนะครับ อาจจะเร็วนะครับ ก็นะครับตอน ถอดแล้วถอดปั๊มคอมเร็วออกมาแล้วใส่เข้าไปแล้วทำการไล่ระบบน้ำมันนะครับ แนะนำให้นะครับ นี่ถ้าเป็นไปได้นะครับ นี่ ให้เอานะครับ ก็คือเทน้ำมันนะครับ ใส่ถังใส่ขวดนะครับ ใส่ถังก็ได้นะครับ เอาไว้ที่สูงๆนะครับ ผมแล้วก็ ต่อสายเข้ามานี่เข้าตรงนี้เลยนะครับต่อสายเข้ามา ตรงปั๊มเลยนะครับ ผมตรงปั๊มเลยนะครับ ผม ตรงปั๊มเลยนะครับ ก็ ไม่ได้ให้ผ่าน SCV นะครับไม่ได้ให้ผ่าน ปั๊มติ๊กนะครับ ผมก็คือรีเลย์ปั๊มติ๊กถอดออกนะครับรีเลย์ปั๊มติ๊กถอดออกนะครับ แล้วก็ เอา หรือถอดฟิวส์ปั๊มติ๊กออกนะครับ ผมก็ให้เอาสายนะครับต่อจากถัง ยกไว้สูงๆนะครับ แล้วก็มาต่อเข้าปั๊มเนี่ยต่อเข้าจุดนี้เลยนะครับ ผม แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองไล่ดูนะครับ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับการถอดปั๊มความเร็วนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ผมก็ จุดน้ำมันนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ ถ้ารั่วจุดใดจุดหนึ่งมีการซึมมีการอะไรนะครับ รถจะสตาร์ทติดยากนะครับ ติดยาก เพราะว่า มันมีอากาศในระบบ น้ำมันนะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมครับ ก็สอบถาม add ไลน์ได้นะครับไลน์ผมก็มีใน YouTube นะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณครับผม